สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel นะคะ วันนี้เรามาอยู่ในช่วงของ Rookie P On Sale นะคะทุกคน วันนี้มีน้องมาขายอีกแล้วนะคะ น้องคนนี้ชื่อน้อง สร้อยไข่มุกด่างนะคะอันนี้ให้ทุกคนดูก่อน ลักษณะจะเหมือนสร้อยยาวๆ สร้อยเป็นเม็ดกลมๆไข่มุกเห็นไหมเอ่ย และความด่างของเขาก็คือเป็นตัวสีขาวๆนี่นะ มันจะมีพันธุ์ที่ไม่ด่างก็จะเป็นตัวเขียวล้วนๆนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวด่างนะ อันนี้น้องค่อนข้างหายาก แล้วจะบอกว่ายิ่งไซส์ยาวขนาดเนี้ยจะบอกเลยว่าหายากมากนะคะ แล้วจะบอกว่ารอบนี้นะคะ มาในราคาที่ถูกมากๆนะคะ ตั้งแต่แบบ อยู่ในวงการมานะ เคยดูเคยตามซื้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งหน้าหนาวนี้นะ เป็นฤดูกาลที่เหมาะสมนะคะ ที่จะรับน้องเข้ามาดูแลในบ้าน เพราะว่าถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยบางทีมาจากต่างประเทศแล้วยังปรับสภาพไม่ได้ แต่ช่วงเนี้ยมันก็จะใกล้เคียงหน่อย อย่างน้อยๆกลางคืนก็ยังมีความอากาศเย็นไม่ร้อนนะคะ นี่นะถ้าใครสนใจนะ น้องมาในกระถางประมาณ 3.5 นิ้วนะคะ กระถางไซส์นี้นะ แล้วก็จะมีที่แขวนให้นะ ถ้าใครแบบจะเลี้ยงน้องแบบแขวนอะ เดี๋ยวนะเพนแขวนให้ดู ขอโทษนะคะ อ่ะนี่อ่ะถ้าใครอยากเลี้ยงน้องแบบแขวนก็สามารถแขวนกับอะไรอย่างเงี้ยห้อยมาได้เลยนะ จะริมหน้าต่างหรืออะไร หรือถ้าใครไม่เลี้ยงแบบห้อยนะคะ จะเลี้ยงแบบเอาไปเปลี่ยนกระถางที่เป็นกระถางทรงสูงอะ ใส่แล้วก็วางบนชั้นให้น้องห้อยลงมานะ อันนี้ในต่างประเทศคือแบบนิยมกันมากเลยทุกคน ดูความสมบูรณ์ของต้นด้วยดอกของเขาเลยนะเนี่ย ตอนนี้ออกดอกนี่ก็คือต้นกำลังสมบูรณ์ นะคะ แข็งแรงได้ที่เลย ใครเอาไปนะเพนแนะนำให้ขยายไซส์กระถางหน่อยให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่า น้องมาเม็ดอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก นะเม็ดอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ ขยายไซส์กระถางให้ใหญ่ขึ้นหน่อยนะคะ แล้วก็บำรุงนะนิดนึงใส่ปุ๋ยนะคะ นิดนึงนะ น้องก็จะ สมบูรณ์แข็งแรงอ้วนขึ้นนะทุกคนนี่ สดๆเลยนะเพิ่งมาเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยว เพนเลยรีบทำคลิปมาก่อนนะ เพราะบางทีแบบจะลงขายหน้าเพจก่อนแล้วไม่ได้ทำคลิปใช่ไหมพอมาอัดคลิปปุ๊บกว่าทุกคนจะมาเห็นคลิปบางทีก็เกือบหมดแล้วนะคะ อ่ะอันนี้อย่ารอนะ อย่ารอนะให้รีบมาน้องน่ารักจริงๆสร้อยไข่มุกด่างนะคะ นี่น่ารักนะคะ ช่วงนี้ตระกูลแบบ senecio ก็ออกดอกกันดีมากเนาะ อย่างคลิปที่แล้วก็เป็นน้องปาโลมาใช่ไหมดอกก็แน่นมากเลย นี่ ดูความด่างของน้องเขานะ เห็นไหมน่ารักมากๆเลยทุกคน โอเคนะคะสำหรับคลิปขายน้องสร้อยไข่มุกด่างนะคะ ก็จบลงแค่นี้นะคะ ใครสนใจติดต่อยังไงได้บ้าง 1. ใครกดไลค์เพจอยู่แล้วให้ไปติดต่อที่เพจแคปรูปไปเลยนะว่าพี่คะสนใจตัวนี้นะ หรือ 2 ใครไม่ได้กดไลค์เพจไว้ แล้วก็เอ๊ะขี้เกียจไป search ให้พิมพ์ในคอมเมนต์ว่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเพจจะส่งลิงก์ของแชทเพจไปให้ ก็แคปรูปนี้แล้วก็บอกว่าสนใจตัวนี้ค่ะ ส่งมาเลยนะในแชท เดี๋ยวจะได้สรุปยอดให้แจ้งราคาให้นะคะ นี่นะ ย้ำอีกครั้งน้องมาในกระถาง3 นิ้วสายยาวนะคะ เกินคืบนึงเลยนะ นี่น่ารักมากนะคะ นี่ให้ดูความแบบ ด่างของเขาแล้วความกระจุกแน่นกระถางนะ ราคานี้ใครได้ไปนี่คือแบบ คุ้มอะ่ะ คือแค่ยาวอะ่ะก็คุ้มแล้วอะ่ะบอกเลย เพราะปกติส่วนใหญ่ก็มากันไม่ได้ยาวนะคะ มากันในกระถางแบบ2 นิ้ว 3 นิ้วก็แบบ250 300แล้วนะคะ อันนี้คือบอกเลยว่าไซส์นี้นะ3 นิ้วครึ่งแล้วก็ยาวด้วย พร้อมกระถางแขวนด้วย พูดเลยว่าไม่เกิน400 บาท ทักมาเลยจ้า
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Chanel กันด้วยนะคะ เออ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม